สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนอินโทรเพลงผีโรงเย็นของพี่ปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์ เพลงนี้เล่นอยู่ในคีย์ดีนะครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆตั้งสายให้อยู่ในคีย์มาตรฐานก่อนนะครับ เพลงนี้ผมจะแนะนำวิธีเล่นแบบไม่ใช้คาโป้และใช้ปิกในการเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆฝึกเล่นกันไปทีละวรรคนะครับ ให้เพื่อนๆดูแท็บที่อยู่ด้านล่างประกอบตามไปด้วยนะครับ วรรคที่หนึ่ง ดีสายสี่สายเปล่า สายสี่เฟสที่สอง สายสี่เฟสสี่ สายสี่เฟสห้า สายสี่เฟสสี่ สายสี่เฟสสอง รวมกันช้าๆนะครับ วรรคที่สอง ให้เพื่อนๆจับคอร์ดดี แล้วดีดสายสี่สายเปล่า สายหนึ่งเฟสสอง สายสองเฟสสาม สายสามเฟสสอง ต่อไป จับคอร์ด F sharp minor แล้วดีดสายหกเฟสสอง สายสามเฟสสอง สายสองเฟสสอง สายสามเฟสสอง รวมกันช้าๆนะครับ ต่อไปวรรคที่สาม ดีดสาย5เฟส2สาย2เฟส3สาย4สายเปล่า สาย4เฟส2สาย4เฟส4สาย4เฟส5สาย4เฟส4สาย4เฟส2รวมกันช้าๆนะครับ วรรคที่4ให้เพื่อนๆจับคอร์ด D แล้วดีดสาย4สายเปล่า สาย1เฟส2สาย2เฟส3สาย3เฟส2ต่อไปจับคอร์ด F sharp minor แล้วดีดสาย6เฟส2สาย3เฟส2สาย2เฟส2สาย3เฟส2รวมกันช้าๆครับ วรรคที่5ดีดสาย5เฟส2สาย2เฟส3สาย4สายเปล่า สาย4เฟส2สาย4เฟส4สาย4เฟส5สาย4เฟส4สาย4เฟส2รวมกันช้าๆครับ วรรคที่6 ให้เพื่อนๆวางนิ้วเหมือนผมนะครับ ใช้นิ้วชี้กดสาย1และสาย2เฟสที่3ใช้นิ้วกลางกดสาย3เฟสที่4ใช้นิ้วนางกดสาย4เฟสที่5แบบนี้นะครับ แล้วดีดสาย4เฟสที่5สาย3เฟส4สาย2เฟส3สาย3เฟส4สาย1เฟส3สาย2เฟส3สาย3เฟส4สาย4เฟส5รวมกันช้าๆนะครับ วรรคที่7ดีดสาย5สายเปล่า สาย1สายเปล่า สาย3เฟส2ดีด2ครั้ง สาย4เฟส4สาย3เฟส2สาย4เฟส2 hammer on สาย4เฟส4ดีดสาย4เฟส2รวมกันช้าๆครับ วรรคที่8ให้เพื่อนๆจับคอร์ด D นะครับ แล้วดีดสาย4สายเปล่า สาย2เฟส3สาย3เฟส2สาย1เฟส2ปล่อยนิ้วกลางออกดีดสาย1สายเปล่า แล้วให้กลับมาจับคอร์ด D อีกครั้ง แล้วดีดสาย3เฟส2สาย1เฟส2 ปล่อยนิ้วกลางออก ดีดสาย1สายเปล่า ดีดสาย2เฟส3รวมกันช้าๆนะครับ ต่อไปผมจะเล่นช้าๆรวมกันตั้งแต่วรรคที่1ถึง8ให้เพื่อนๆดูและฝึกตามนะครับ ดูแถบด้านล่างประกอบด้วยนะครับ